มันมีอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าทำความสะอาดไปขนาดนี้แล้วมัน
สวัสดีครับพบกันช่องรายการเกษตรเชิงรุกนะครับรายการนี้พาพี่น้องเกษตรกรนะครับท่านที่สนใจเกี่ยวกับการเกษตรประมงปศุสัตว์มีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มไปพร้อมกันนะครับ
ก็ไม่น่าจะอยู่
วันนี้เรามาส่งเป็ดที่ที่ไหนครับ ที่นี่ที่ไหน
บ้านเกิ้งค่ะ
บ้านเกิ้งตำบล
ตำบลเกิ้ง
ตำบลเกิ้งอำเภอ
เมืองจังหวัดมหาสารคาม
อ่าอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ วันนี้เรามาส่งเป็ดที่สารคาม ที่นี่อยู่อ่าตำบลบ้านเกิ้งเลยนะครับ ใครที่อยู่ตามละแวกบ้านเกิ้งนะอยากกิน
มันมีปลาด้วยเหรอ
ไข่สดๆใหม่ๆนะอีกสักระยะหนึ่งนะประมาณสักสองสามอาทิตย์รอเขาปรับตัวนะก็จะไข่ขึ้นมายาวเลยนะครับ เข้ามาที่นี่นะครับคอกเล้าสวยงามนะดูแล้วน่าจะขยายต่อได้อีกยาวเลยครับ ดูนะ สวยงามมาก อ่ะพ่ออันนี้อันนี้เป็นคอกคอกยังพ่อเนี่ยคอกเก้ายัง โอ้เหมือนก้อนเลี้ยงแพะป่ะครับ อ๋อจากงัวไปเป็นแพะแล้วว่าเป็นเป็ดงัวขาดทุนบ่งัว งัวบ่ขาดแต่เลี้ยงโดนแพะขาดทุนบ่พ่อ แพะขาดทุนเยอะเนาะเป็ดเป็ดเสียวขาดทุนเรากำไร <laughs> ก็กดกวนคุณพ่อแกนะครับใครอยากกินไข่สดใหม่ๆนะขอเวลาสองอาทิตย์นะโทรเข้ามาคุยทางนี้ได้เลยขอเบอร์หน่อย
ไม่ชอบสัตว์ใหญ่
ขอเบอร์หน่อยครับ
ศูนย์หกห้าหกสามสองหกห้าหกสาม
ศูนย์หกห้า หกห้าหกสาม
ใช่ค่ะ
ศูนย์หกห้า
ใช่ หกสามสองหกห้าหกสาม
หกสามสองหกห้าหกสามนะครับใครที่สนใจอยากกินไข่สดๆใหม่ๆอยู่แถวตำบลบ้านเกิ้งนะ ติดกันกับบ้านลาดบ้านเกิ้งเรานี่นะครับใครที่สนใจก็โทรมาคุยกับเจ้าของฟาร์มได้เลยนะครับ
มันมีปลาเหรอพ่อสายนี้มันจะมีปลาอยู่เหรอไม่จะเหลือเหรอ
เดี๋ยวก็ลงครับเดี๋ยวก็ลงเพราะมันลงแค่ยี่สิบนาทีมันก็ขึ้นแล้วครับ นี่นะครับใครสนใจอยากได้เป็ดก็โทรมาคุยกันศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะ
เป็ดอ้วนนะเนี่ย
เป็ดอ้วนหรือเจ้าของเป็ดอ้วนครับ ฮะ <laughs> สวยไหมเป็ดสวยไหมสวยไหม
เป็ดสวยค่ะ
สวยใช่ไหม นี่นะครับให้ดูให้ชมนะครับพ่อ งามบ่เป็ดอ่ะเห็น งามอยู่นะพ่อเห็นโตไปได้เบิ้งไป เดี๋ยวเรา ถ่ายให้ดูให้ชมนะทุกท่านนะจะได้ดูไปพร้อมๆกันว่าอ่าเป็ดที่เรามาส่งเป็นยังไงนี่นะครับ นี่นะเดี๋ยวเราถามลูกค้าดู เป็นไงครับถูกใจไหม
ก็ ก็ดีค่ะ ก็ดีถูกใจถูกใจ
สวยไหมตัวเป็ดสวยไหม
สวยสวย
อ๋อ
เป็ดมันน่ารัก
เป็ดมันน่ารักใช่ไหมครับ
ใช่ชอบธรรมชาติของมัน
เหมือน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 กับเจ้าของเป็ดไหม
<laughs>
<laughs> เอาเอาให้เจ้าของเป็ดไปไม่เป็นเลยนะครับนี่นะ เราส่งแล้วก็ให้ลูกค้าพอใจลูกค้ามีรอยยิ้มเราก็ดีใจนะครับ นี่เรามาส่งกันที่บ้านเกิ้งนะ สารคามนะครับ นี่นะครับ คอกเราสวยงามเลยนะครับ
จะหิวไหมอ่ะ มันจะหิวไหม
ลงแป๊บเดียวมันก็ขึ้นลงน้ำแป๊บเดียวมันก็ขึ้นมาอ่าใส่ขนมาเล่น
เราต้องให้อาหารตอนไหนเนี่ย
ก็เดี๋ยวสักพักให้มันอยู่ในร่มแล้วก็ไล่เข้าคอกก็ค่อยให้ครับ
บัดที่นี่อาหารพวกที่อาอาหารหยังมันกินได้เพราะอาหารเขาผสมนั่น
ผสมกับย่านไข่บ่เต็มที่พ่อพ่อเอาใส่แค่ห้ำแค่อันข้าวเปลือกแน่นิดน้อยพ่ออย่าไปใส่หลาย ครับเน้นไปห้างอาหารเม็ดแต่เวลาท่านพ่อปล่อยทุ่งแล้วพ่อจังอันให้มันกินทุ่งเอา นี่ครับทางนี้มีที่นานะครับนี่นะพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเกษตรกรนะใครเข้ามาก็อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายกันนะดูกันอยู่ที่ไหนเป็น เอฟ ซี จังหวัดใดนะที่นาทางนี้กว้างมากเลยนะครับออกจากรั้วนี่เข้าไปก็นั่นเลย คุณพ่อลองมาหมดทุกอย่างแล้วนะครับทั้งวัวทั้งแพะมาดูเป็ดนี่จะเป็นยังไงเนาะ
มีไก่ด้วยนะเดี๋ยวนี้
ใกล้ๆน้ำสิพ่อ
ประดู่หางดำ
อ๋อปลาดูมาครับอ๋ออีกสักระยะหนึ่งนะใครอยากได้ลูกไก่ปลาดูหางดำก็โทรมาที่ได้เลยนะ ตามเบอร์ที่ให้ไปข้างต้นนะครับใครที่สนใจอยากได้ลูกปลาดูก็โทรมาคุยกันเนาะอันนี้เป็น
ทำไมมันรีบขึ้นจังเลย
เป็ดไข่ เอากันเล่นน้ำกันแล้วไอ้นี่เสร็จก็พอตัวเป็ดมันไม่ได้อยู่ในน้ำทั้งวัน
นี่ครบปะเนี่ยไม่ได้นับ
จับนับเลยทีละตัวถ้าเกินถ้าเกินเอากลับ นี่นะครับ สวยๆงามๆนะใครสนใจก็โทรมาแล้วกัน เนาะศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่งโอเคคลิปที่ทำไว้ประมาณนี้นะครับทุกท่านไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ